ยุคอยู่กันยากอยู่กันเย็น คนไทยยังอยู่ยาก ปรับตัวกันแบบชนิดมาเป็นสูตรกันเลยนะฮะ เข้าสังคมให้น้อย เที่ยวให้น้อย กินให้ถูก กินที่บ้านและอย่าซื้อของแพงนะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดย All New Honda Accord อี เอช อี วี ยุคอยู่กันยากอยู่กันเย็น คนไทยยังอยู่ยาก ปรับตัวกันแบบชนิดมาเป็นสูตรกันเลยนะฮะ เข้าสังคมให้น้อย เที่ยวให้น้อย กินให้ถูก กินที่บ้านและอย่าซื้อของแพงนะครับ ตอนนี้เป็นพฤติกรรมที่เขามีการจับสำรวจกันออกมานะครับ แล้วก็มีการประเมินเลยครับว่าตอนนี้ด้วยภาวะของเศรษฐกิจเองด้วยเรื่องภาวะของเข้าเทศกาลสงกรานต์เองด้วยนะครับ ตอนนี้เทศกาลจะมากันเยอะถูกไหมฮะ ก็เลยทำให้เนี่ยนะครับคุณพัฒสนสวัสดิ์เกียรตินะฮะสวัสดิเกียรตินะครับ ท่านเป็นผู้อำนวยการฝ่ายการวางแผนกลยุทธ์ของบริษัท MindShare คือถ้าคนอยู่ในวงการเอเจนซี่เนี่ยเขาร้องอ๋อเลยบริษัท MindShare แต่ถ้าคนอยู่นอกวงการเป็นประชาชนคนทั่วไปไม่มีร้องอ๋อแล้วครับเพราะว่าเขาไม่รู้จักนะฮะแต่ว่า MindShare เนี่ยเป็นบริษัทเอเจนซี่โฆษณาชื่อดังในประเทศไทยนะครับมันเขาจะมีลูกค้าเกี่ยวกับพวกสินค้าที่มาซื้อโฆษณากับเขาเยอะ แล้วก็จะลงโฆษณายิงนู่นยิงนี่ยิง ad ยังงุ่นออนไลน์ออฟไลน์ ยิงให้ถูกยิงให้ถูกต้องก็ต้องทำไงฮะศึกษาพฤติกรรมของลูกค้าและผู้บริโภคถูกไหมครับตามแต่ละผลิตภัณฑ์ที่เขามาให้บริการกันนะครับและตรงนี้มันก็กลายเป็นข้อมูลเด็ดเลยนะครับออกมาแล้วปรากฏว่าคุณพัฒสนสวัสดิเกียรติเนี่ยนะครับผอ.ฝ่ายทางด้านวางแผนกลยุทธ์ของ MindShare เนี่ยเขาสรุปได้น่าสนใจนะฮะปรากฏว่าในปัจจุบันเนี่ยคนไทยนะฮะเยอะซะด้วยสิ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ชอบการช้อปปิ้ง แสดงว่าการช้อปปิ้งยังอยู่ในสายเลือดของเราพอสมควรเลยนะครับเพราะว่า แปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยชอบการช้อปปิ้งและที่สำคัญก็คือว่าไอ้แปดสิบเอ็ดที่ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่คนไทยชอบการช้อปปิ้งเนี่ยนะสูงกว่าค่าเฉลี่ยของคนทั่วโลกที่ประมาณ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ โอ้โหขนาดเศรษฐกิจเป็นแบบนี้ผลสำรวจยังออกมาแบบนี้นะครับและที่ที่ไปต่อกันเลยนะฮะเขาบอกว่าอย่างนี้ครับว่า เรื่องของการชอบช้อปปิ้งก็จริงนะฮะแต่ซื้อเนี่ยแค่ไหนไม่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับบางทีเราชอบเราอยากได้มันคือแบรนด์ในฝันแต่ควักตังค์หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งถูกไหมฮะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่บอกชอบไงคือชอบอยู่แล้วชอบช้อปปิ้งถูกไหมครับสิ่งที่เขาบอกต่อมาก็คือว่าไอ้การตัดสินใจซื้อสินค้านะฮะของผู้บริโภคคนไทยจากผลสำรวจนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีความยากมากขึ้นถ้าภาษาชาวบ้านเลยก็บอกว่า สตางค์หนึ่งบาทหนึ่งแบงค์หนึ่งเนี่ยกว่าจะหลุดจากกระเป๋าคนไทยนาทีนี้ยากเย็นแสนเข็ญมากๆถึงจะมีความชอบออกไปช้อปปิ้งก็ตามนะครับเรื่องนี้ก็ปรากฏว่ามันต้องมีปัจจัยที่ทำให้คนเราเนี่ยมีความชอบแต่ยังไม่กล้าซื้อถูกไหมครับหนึ่งก็คือภาวะเศรษฐกิจ ชัดฮะสำหรับภาวะเศรษฐกิจแล้วคงไม่ต้องบอกนะครับว่าเศรษฐกิจไทยนะฮะภาวะเศรษฐกิจนะครับเนี่ย เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้จ่ายอย่างสบายก่อนหน้านี้แต่ตอนนี้ลดลงแล้วนะครับและที่สำคัญก็คือว่า ผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจและทำให้คนไทยเนี่ยตัดสินใจจะซื้อข้าวของเนี่ยยากเย็นมากยิ่งมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับสูงกว่าค่าเฉลี่ยโลกที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ฟังดูมันก็ดูดีนะครับนั่นก็แสดงว่าตอนนี้คนไทยเนี่ยเข้าข่ายชอบนะ แต่ถ้าจะให้ซื้อเนี่ยคิดหนัก ใครจะบอกเข็มก็ได้ใครจะบอกรัดเข็มขัดก็ได้หรือใครจะบอกว่าชื่นชอบไปก่อนส่วนซื้อว่ากันทีหลังตอนนี้ออกมาแนวนี้ทั้งสิ้นนะครับถึงได้ถามท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่นะฮะในสามข้อที่ผมให้ไปขอพรได้อย่างเดียวสำหรับเทศกาลสงกรานต์นะครับไม่ใช่ขอผมนะฮะขอพรนะฮะถ้าท่านมีโอกาสไปขอพรที่ไหนก็แล้วแต่ในสามตัวเลือกนี้ท่านผู้ชมจะขอพรอะไรมากที่สุดขอลดดอกเบี้ย ขอกู้แบงค์ผ่านขอปลดหนี้ปลดสินส่งมาเลยนะครับถ้าใครคิดว่าขอลดดอกเบี้ยก็พิมพ์เลยลดดอกเบี้ยนะฮะถ้าใครบอกว่าขอกู้แบงค์ผ่านก็พิมพ์ว่ากู้แบงค์ผ่านนะครับหรือขอปลดหนี้ปลดสินก็ขอคำว่าขอปลดหนี้อะไรอย่างนี้เป็นต้นส่งมาอยากรู้กันนะครับผลสำรวจยังบอกต่อไปนะครับว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะพอคนไทยรู้สึกว่าชอบซึ่งไอ้ค่าชอบก็สูงกว่าค่าเฉลี่ยโลกและการตัดสินใจที่จะบอกว่า ลดการใช้จ่ายก็สูงกว่าของโลกอีกต่างหากก็ต้องกลับมาดูครับว่าตอนนี้คนไทยบริหารจัดการเงินในกระเป๋าตัวเองตามผลสำรวจนี้ออกมายังไงผมว่ามันน่าสนใจเลยนะฮะ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ เลื่อนชะลอยังไม่ซื้อตอนนี้สำหรับสินค้าที่มีขนาดใหญ่ๆนะครับแล้วก็มีราคาแพงๆไม่รู้ตรงกับท่านผู้ชมด้วยหรือเปล่านะครับเพราะว่ามี ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อมาฮะ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คนไทยทำไงรู้ไหมฮะตัดสินใจเลยครับลดการเข้าสังคมอืม ท่านผู้ชมลดการเข้าสังคมจริงแต่ว่าไปเข้าสังคมออนไลน์เยอะขึ้นหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะฮะเนี่ย ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะลดการเข้าสังคมลดการสังสรรค์นะครับ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ลดการท่องเที่ยวคือเที่ยวให้มันน้อยลงนะครับเทศกาลไหนจะมาอะไรยังไงก็แล้วแต่เที่ยวให้มันน้อยลงมีถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ลดการใช้พลังงานทุกอย่างอันนี้ก็ไม่แน่ใจยิ่งตอนนี้ร้อนสุดๆเลย สี่สิบสอง องศาเซลเซียสสัปดาห์นี้นะครับเห็นเปิดแอร์กันไปว่าเล่นแต่มีนะฮะ ตอนนี้สังเกตไหมครับห้างนี่คนแน่นร้านกาแฟที่แบบซื้อแก้วเดียวแล้วนั่งได้ทั้งวันนี่แน่นบนโต๊ะมีแล็ปท็อปสารพัดเครื่อง gadget ทั้งนั้นเป็นเพราะว่าขืนอยู่บ้านใช้ไฟเยอะไปใช้ไฟที่ตามห้างดีกว่านะครับห้างก็ยิ้มสิครับเพราะว่าเป้าหมายของห้างห้างก็คืออะไรฮะมี traffic คนเดินเข้าไปเยอะๆนะครับต่อมาเนี่ยนะฮะเรื่องของการทานข้าวนอกบ้านก็ปรากฏว่ามีเหมือนกันนะครับ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ลดการใช้จ่ายสินค้า กลุ่มของชำเอออันนี้ก็น่าสนใจนะครับ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ชะลอการซื้อสินค้ากลุ่มเทคโนโลยีเช่นมือถือแล็ปท็อป AirPods Earphone อะไรก็แล้วแต่ยังไม่ถอยนะฮะตอนนี้รอไปก่อนให้อยู่จอดอยู่ในซองนิ่งๆนะครับทีนี้ผลสำรวจที่ออกมาทั้งหมดก็แสดงว่าตอนนี้คนไทยเนี่ยนะครับพอจะมองเห็นโดยหลักๆเลยนะครับคือหนึ่ง ชอบไง แถมไอ้การชอบเนี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยโลก แต่ถามว่าความสะดวกสบายในการจะตัดสินใจควักเงินซื้อไอ้สิ่งที่เราชอบตรงนั้นตอนนี้ปรากฏว่าก็อยู่สูงกว่าค่าเฉลี่ยโลกอีก แสดงว่าคนไทยไม่ได้ตัดหรือทิ้งสิ่งที่เป็นความต้องการออกไปเลยครับ เพียงแต่ว่าอะไรทราบฮะ delay and reuse ก็คือแต่ชะลอแล้วใช้ของเก่าไปก่อนนะครับ นี่ก็เป็นพฤติกรรมที่ตอนนี้เข้าสู่ยุคที่บอกว่าหาอยู่กันยากจริงๆนะฮะเขาถึงได้บอกว่าคนไทยเนี่ยเป็นยุคหาเงินยาก โดยสรุปเบ็ดเสร็จก็คือว่าตอนนี้คนไทยของเราเนี่ยนะฮะโดยส่วนใหญ่ด้วยนะฮะปรับตัวกันเพื่อที่จะเงินเนี่ยมันหายาก ก็เลยทำไงไงเข้าสังคมให้น้อย เที่ยวให้น้อยนะฮะกินของมีราคาถูกแถมกินที่บ้านไม่ออกนอกบ้านไปกินตามห้าง และก็ที่สำคัญก็คือเลื่อนการซื้อข้าวของแพงขนาดชิ้นใหญ่ๆออกไปหมดเลยนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เกาะกระแสเข้ามาในช่วงที่สงกรานต์ตอนนี้เทศกาลจะเข้ากันมาเยอะแยะกันอยู่นะครับวันนี้ก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กด Follow กดแชร์เพจ Facebook BTimes ของเรานะฮะแล้วก็ไปต่อกันที่อะไรกดหัวใจกด Subscribe กดกระดิ่งและแชร์ YouTube BTimes ด้วยนะครับและตามต่อนะครับกด Follow กดติดตามกดแชร์ TikTok BTimes เข้าไปด้วยนะฮะ